วันดื้อพี่น้องเนาะตอนนี้ซอนกะลงสิไปหลอดตลาดทางกะลงมาแต่สวรรค์เนาะแล้วก็สิเนเมื้อสื่อเครื่องสิไปหลอดตลาดสื่อเครื่องเห็ุชินดาดสู่คนงานดับนากินจ้าเนาะไปะบหัวเสียออกเมื่อใด้บเพราะทางออกมาหนะักเปื่อนแท้เปื่อนวาเนาะลงมาหอนผีฝนทางกะเศร้าตกฝนตกตลอดทางเลยจา้าเนาะ คิดว่าซีซือเอาแบบหมูสลาย่แล้วเลยเอาจังซีเมือเห็ดนแะ่ได้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวสิพาไปยังตลาดไปหอตลาดสดกันเขามาคนเดียวอยีเดี๋ยวมาสสยเดียวเนาะเพราะว่าคนอื่นกับโบว่างแล้วก็ข้าเจ้าดับนาเด้กซอนเลยแบบกระเทินได้มาอยู่แล้วกัเลยซีซือมาเลยเนาะ เพราะว่ามีเอื้อยเพิ่นเลี่ยงเนาะมีเอื้อยอยู่ทางเมกาปุตะจาเพิ่นห้เลี่ยงหมูกระทะคนงานนอ้อจังไดก็ขอบใจเอื้อยหลายๆด้อเนาะเดี๋ยน้องสิไปหาเหล่อสอเบิ่งเครื่องก่อนว่าสิดีดดหยังแน่นอะและกะวก็ว่าสิเอาเป็นกุ้งแบบว่าอาหารทะเลน้ำเพราะว่าเขาเจ้าโบเคยกินด,ด้เนาะคนกะสีเนี้ยมเนี้ยมไปสักหน่อย ขี้งอแต่สิหิวนักนี่แล้วเนาะมาคนเดียวบุคคลขี้งอเป็นได็แต่ว่าสื่อเครื่องเต็มกระตาแล้วและวยันเอาเมื่อบอ่ได้ตลาดแดงจ้าาเท็ดเท็ดขาย,ขายจังใดนี่ไง<ด><ด>ขายจางัใ<ด>ยจงใดเนี่ย งงามออีีีนน้พ่เบิงเห็ด <Head S 2> กำลังเริ่มออกอยู่ตลาดกำลังหลายมีเห็ดก่อนำบนเนี่ยค่ะสาลาผัดเฮดเขาคิดว่าจะเฮดก่อหลายค่ะแต่ว่าไปหาสื่อเนี่ยหนักก่อนเนาะงสื่อตอนนี้บ่ได้มันสีมุนเราไม่ไลคขายจังไดแม่จานละเท่าใดนี้ เราใหม่ไล่ทุกคนนี่เดี๋ยวสื่อมาให้ยี้แม่เอาบุษซองจานเลยก็ได้ตะกี้ว่าอยากได้แต่อยู่บันศอกแต่รถข้าเจ้าบ่ได้จอดเฮ็ดมะแกข้านึ่งร้อยเฮ็ดเฮ็ดดังงัวบ่เออเฮ็ดสมปรีจานเท่าไรเนี่ฮะจานละสี่ชิป เพชรสมาปีพี่น้องจานละสี่สิบพันกีบเนาะเออสี่สิบพันกีบเฮ็ดเอียงสันในทงนะแม่เฮ็มขมเข็มโอ้เข็มผมพี่น้องนี่เฮ็ดใหญ่จานละเท่าไหร่นี่สามสิบป้าสามสิบเดี๋ยวสิบให้เบิ้งก่อนโอเคข้าวเจ้าเบิ้งบ่ป้าไม่ใหญ่เจ้าไปทับสื่อมาแต่ใส่นี่คือหลายแทะงามเดมิตาเฮดพี่น้องเบิ้งเป็นทงละโลบอกนี่ฮะโอ้โล่ละ สซนแปยป้าดงามอีนี้ยเห็ดนีพวัน่อเีนองสารพัดเ็ดอยากกินเ็ดเ่าต้องไปหาอยู่ป่าดอกมหาอยู่ตลาดนี้จ้าเออได้กินแท้แน่นอนแต่ก็ต้องเสียเงินแน่จักบาทสองบาทป่านะซอนไปเลยแล้วมันโบมีเนาะเดี๋ยวหาเงินจ่ายเราก่อนหาหมื่นเ็ดอยู่ตลาดได้หลายคืนอ่ เห็ดซัมมาปีกาลังออกเนาะออเอาหน่อไม้ลายมานะสูอีแมกก่แกงเนาะบ้านเจ้าของมีอยู่แต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีหน่อไม้ลายลออเนาะอเฮาเวสีมูสก่อนนี<ม>่เอาเป็นหมูสไลเลยก็แล้วกันเพอตัวน,นี้ก็สาวโมงกลัวเราคิดว่าเมื่อเห็ดอยู่เฮียนคือสิบบทันเลยพี่น้องนอเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ลุงทงนาเนาะ สั่นเลยเอาหมูอันนี้เอาซิฟแพ็กเลยเนาะสามสันสะไหลคิดว่าหาสิพ่อกันกินนะเฉพาะคนงานนะอ่ะเฉพาะคนงานอนะ่ะซิฟสองคนแต่ว่าอย่าติพี่น้องในเง,งินอีกเนาะเดี๋ยวเอากุ้งนำเดยเอ่ยเดี๋ยวสื่อกุ้งนำเนะาะเพราะว่าเด็กหน่อยบบเคยกินนำก็มี โลละเท่เด้นะนี่ฮะเนส้นหาอัน,น้โลละาเส้นหาเอาลายรูดอีกอยู่ประมาณหาโลโอเคเอาเอากุ้งหาโลจ้ะเบิ่งจากการซื้อเครื่องเนี่ยเรซิฟแพ็คหาโลเราเสียเมื่อใดบ่ละ<อ>ทางเปือเป้อนเปื้อนเบิงบ่งคนเบิ่งคนสร้างเครื่องรุกันกับเครื่องค่ะส <c oughs> ิทักคอแล้วเอาโต๊นเลยเอาโม่ หนังหูยงๆอะไรนึงเก็มาจะส่งเมงงามคือเก่าอยู่สวรรค์เอ้าเลาสิไปอันฟังไท้แล้สิไปกราบอาจารย์ใหญ่ขอบรรจากุ้งทะเลนะจ๊ะบ้านเฮาโบข่อยได้กินดอกเนาะถาแบบว่าบบเป็นการเป็นงานน่ะเพือนซ้อนกับโบข่อยสื่อจังหูยงทงคุงลุงก็ลุหมดมันเฮากับเด็กเดียวหายเอื่อยเราวเคี้ยวหายเนาะ <ม>กินจุกจุก,จกไปเลยมือนี้หาอันเอากุ้งหากิโลอะไรแลกเดี๋ยวเอาอย่างอื่นน่ำเนานะเอาเป็นลูกชินเอาอยางกระด้ว่าเสียวนอมองหมูแต่ว่าม,มันโบม,มีนมองหมูมันอยูง่งน้ำนมันหแข็ง,งแบบสไลด์แล้วนะโอ้เป็นก้อนดือทิ่ง่ายองโอ้ ขาเบิ่งจ้าว่าสิเป็นจังได้พี่น้องย่านแต่ซื้อแล้วแล้วเอาเมื่อบ่ได้บ่มีบริการส่งคอนเทนต์บ่อ่ามมีเบิ้งเมาหนึ่งโอเคได้ได้ไดติดไปแล้วสองกิโลติดไปสองโลแล้วก็คิดว่าเออเอ้น้องลูกล้านลายย่านบ่พอกินแต่ว่ามือนี้อาจสิบ่มาครบไปในเดอรทุกคนพอดีบ่ ออกมาเลยจะหาโลปี๊บก็เอาอันนี้นะอันนี้เป็นหมูก็อาอันนี้นัเอาสีเหลืองนะ่ะเ,เอาสีทงก็ได้ทงแล้วถอดได้เลยไล่ส่งไอ้เฮาเลยนะสิ <laughs> คือหลายแห้งมันนี้พี่น้องปกติสวอนก็มาเอาเครื่องยูฮานเอื่อยแล้วนี่แหลนะเนาะเมื่อขายเอาสี่แลวก็ลูกซ้นมูเพิ่มอีกเป็นสามก็มีค้างหมึกน้ำ,น,ำน้ำจะเป็นแบบนี้ทางบ้านตะวันจะขายบพินแล้วก็มีเสร็จ ไ้ดยเ,เซนเอาหาทงเอาหาทงน่าที่พ่ออยู่ดอกเพราะว่าส่วนร้ายคนก็บก่คคอยมากินเส้็จไปแล้วดอกแต่ว่าขั้นมันยังมือหน่ะเขาก็สามารถเ็ดกินได้เอ้เอยลองติดอันนี้เบิ่งดูโลหนึ่งอันนี้โลละแซนหาแล้วนะเนสาวแซนซาววโลแหละ เอาข้างมึกหากิโลพี่น้องยันบู่พ่อกันกินเนาะหมูนะคะแม่นไรเป็นกิโลมันจะโลกไอ่เบิร์นฐานอ่ะมันกมะอมียนข้างเจรูเจโลกว่าหมูเจ็ดนะกิโลที่แบบสไลด์เร็วนะกุ้งหากิโลมึกหากิโลเนะาะสกัดพกชิ้นป้าดเงนินเจ้าหมูบ่อซ้อนซื้อเครื่องนี่ เวิร์ดสองล้านหาแสนสเกพันเนาะอันนี้คือเงินสองล้านแต่ว่าหา 100, แสนนะบ่อได้แหลกมากเพราะว่าเดี๋ยวใจบาทเนาะหาแสนก็คือเจ็ดร้อยหาแสนสเกลพันมืองในยางเขาตลาดเบิดแป๊บเดียวเบิดเงินสองลา้านเมือนี้หาเงินยังไปจากบาทอยู่<笑><笑>ฟังเบาเงินแล้วน,น,น่เป็นตตยานเนาะขั้นเป็นเงินบาทเนี่ยมันก็ตกอยู่สองพันปยเนะ 2, าะสองพันปัยเกือบสามพัน มือในรายการซื้อพี่น้องซื้อหานเดียวได้นี่นะเบิร์สองล้านยังสิม,มีหันต่อไปอีกเนาะเดี๋ยวไปแวะซื้อพักอีกตะกระบบด้ใช่จ้าเอ้ยเฮาใส่เราไปส่งให้ย,ยังไดนีหได้ได้โลจ่ายู่ไสอันนี้สามหมัดสิบพันเนะาะเดี๋ยวซ่อนเอาเซาพันไม่หาทงใส่ไหนไหนเด้อเก็บเิ่งก่อนเดี๋ยวซื้อผักกาดขานำนา หูสีเลือกได้คำแล้วตอนนี้กำลังเริ่มเฝ้าๆยัดเมือบหอดบ้บาน <c oughs> อยากหายเด้พี่นอ้อ <c> ง <oughs> สุดเจ้บบนคนทางข่อยและเครื่องข่อยน่ะเต็มรถเนะาะเบิ่งทั้งหลังอีกข่อยอยากหายเด้ แล้วนี่แหละขั้นฝนตกมากกเป็นแบบนี้เนาะขั้นพอย้ำแรงปัดขี้ฟุ้นขนาดว่าตอนแรงแล้วมันกลามได้นี่ฮะอันนั้นนะมันด้านทําอีดพี่น้องอันนี้ด้านที่สองขั้นวิทนี่แล้วก็เบิด์บนเปลื่นแต่ว่าเบ่งหนทางยังไ้อีกยาวไกลขอตรงเมื่อให้มันหอดบ้านเนาะเห็นหุนทางแลละทุกคนตรงเทอน้ำสวร์ป่ะเมื่อจะขออนุญาตขับรถกันเด้อมาหอดบ้านแล้วพี่น้อง ทางออกนาซ้อนอีกบรรยากาศนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศน้ำทางให้เบิ่งเนะาะคันเป็นทางลงมาแต่ฝุ่นเป็นแบบนี้นะคือสีฮอดแต่โดนเลยเลยเนาะแต่ทางนะแบบท้อนไทยให้เบิง่ง <c ười> แหละใครละวอย,ยังมาฮอดพี่เนาะพาวนาอยู่ในใจหยันกิ่งลงไปเท่านั้นกับโพแหงขั้นตัวคนเดียวก็ว่าไปย่างจัวยันมันนักเครืองเลแนะนำ จนได้เป้งขิมมันหลายแฮงแตะกี้นั่นนะาหาสีดำกับโบมีเนาะตรงเนี้ยผมอ่อนซ้อนค่ะไลททั้งสองขอบทางเลยพี่น้องเบิ่งผู้ใดโบมีนะ่หนาว่าเป้งเอาอยู่กินด้วยจ้าเนาะไลท์เถรไลท์วะข้าเจ้าเป้องออกมาแต่นหน้านเนี่ยคนปล่อยๆบนหมู่บนเรน จักย่างไผอยู่เทียงดอกทุบอย่างไผ่วจากย่างข้าเจ้าลุ่งดับหน้าเบิดสีเห็ดกับไผยระบาดนี่ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งเนาะมีเวลาเตรียมอยู่กลับมาหอดเทียงอย่างปลอดภัยจ้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาหาเตรียมเครื่องก่อนเดี๋ยวสิแกเครื่องให้เบิ่งว่าได้หยังมาแน่เนาะบืนมาฮอดลอดชีวิตเสยนี่สิ่งที่ได้จวก็ซื้อมาผักกาดขาวผักบุงแล้วก็มีเส้นร้อนเห็ดเข็มอันเป็นสายงามอืม3สั่นสลายเรียบร้อยแต่ว่าบางอันเสียงขเดี๋ยวต้องแกะใส่นําางมือหาโลกุ้งหาโล อีแม่ก็ลังเลอีมาแล้วปวดหัวพี่น้องเนาะนอนผักอีแม่ซอยป,ปวดหัวแห,ห้หงๆตรงเนะี่ยจะรอดไหมล่ะจากออปวดแบบบีบเขาเรื่อยๆนะมึงเครื่องกลองเจ็งเพ่งอยู่เงินใส,ใส่เงินเกินโคต้า จักเบิดเด่าได้วะตอนอยู่ในห่านเอือยอ้วนนะเบิดสองล้าน 15, <000. S 1> หาแสนส้าเกาพันเงินทีเอื่อยเราหายมานะ่ะสองล้านหาแสนสามสิบเจ็ดพันตอนอยู่ห่านเอื่อยอันนั้นนะใส่ไปแล้วสองล้าน,ห,นหาแสนส้าเก้าพันต่ย ล้วก็มาสื่ส 800, 100, 500, อพักพักหาสิพักสื่อตื่มเก่าสิพันเนาะเฮ้ยเอา้บนี้เอนตัยนมยเซ้ำสีกินบนี้นาะยันขาเจ้าบอีมเพราะว่าคิดใส่คนในเฮือนเจ้าของนำเดีเทียงสองเทียงก็เทดาไแล้วเนาะ ก็เลยโทรให้สาวันสืบมาเห็นน้ำพอข้าเจ้าลงดับนาเบิดเด็กพี่นุ่มต่วานั่งว่างเพราะว่านั่งดับนาแล้วแล้วเนาะมาสอยมาสวยกันเตียมจง่าเห็แนวให้นึ่งยาเนได้สารหนึ่งวะเลยก็ไปเอากะเอาหิ่ง ห<ะ>ยาบผาวมันยังเว็นอยู่<ะ>บัตรเราจังใส่ก็ได้กล่องบลตรนี่แม่เอาธงสีฟ้าไ,ไปใส่ทีไหน คิดว่า,น,น,าน่ะสิพอกินหรือม่มันบอดรมีตะมูเด้พอเอาอย่างอื่นมาเจ็นะ่ะอิ่มพี่น้องมาเลยนะหยิบม,มือน,นะน่ะหัวหัวแห้งๆเบาสิบอไดไ้เลย เอาลงมาบ่ได้กะสีตายยุนบนีแห้งนี่ิสวรัตก็ตกอกเอกรีโอ้ย่อยบบานกระงานหลรถกระเที่ยวไหลคือกัน้รถมีแรถเท่านี้ยมันขีดดินในกลางนจนมันสิทูมันทูเอิร์กรถเลยแหละไปแต่ซองของ ซื้อมาแล้วจะสิกินน้ำข้าได้หรือบอดี้จเจ้าวจ,จาจกินยานอนสลบไปเลยไปจากที่รถล้มไปล้มมาเลยปวดหัวปวดม่วงม่ว,มว,มวแหงขนาดเลยโมมีหอนแหงอว่าโอ้ย พาตั้งกล้องก็อยู่ตล่างว่ามีเหเางาอดยากง่ายเรวเดี๋ยวนะรวมเป็นเงินบาทกับเบอร์จูดูสามพันสามพันหกสามพันเจ็ดนะสามพั 3, 7, นเะจ็ดเนาะ มัน,นเป็นน้ำอย่างวะมันเป็นน้ำเฮาห,า,ห,หา,ออางไก่เฮาอ่อนเพียวจังเหรอแม่กระตาหลดจังนะเพะาะตอนนี้เขนานอนนั่นนอนเองแรงอยู่ชเช่นเจ้าเขาต้องเบิง่งดบกโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิได้ขออนุญาตลาเลยก็แล้วกันเนะาะเจนเลยก็ขอบใจเพื่อนสุขสุขคนทีน่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจงให้สวัเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นโฆษณาให้เด้อจ้าไปแล้วสาบายดีดงงเดี๋ยวพอกันยิทเทืถอกับฝู้ล่ตอนทำคำเนาะ